คราวหลังอะแม่ไม่ต้องใส่มาเยอะขนาดนี้แล้วนะครับ
นี่ทีมแกเป็นผู้ชายนะจะทำอะไรก็ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวปะ ไม่ใช่ไปนั่งฟังเมียทุกเรื่องแบบนี้ ตอง แม่รู้นะว่าตองไม่กินเผ็ดอ่ะ แต่ตองลองสังเกตสิคนที่นี่เขากินเผ็ดกันทั้งนั้นนะ แล้วในเมื่อตองแต่งงานเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วตองก็ต้องปรับตัวเข้ากับบ้านหลังนี้ให้ได้สิ แล้วอีกอย่างพริกมันก็อร่อยมีประโยชน์กินนิดกินหน่อยมันจะเป็นอะไรไป เพราะฉะนั้นจากวันนี้เป็นต้นไปอ่ะตองก็ต้องฝึกกินไว้บ้างนะ ไม่งั้นจะใช้ชีวิตรวมกันได้ยังไง อีกอย่างจะให้แม่มานั่งทำอาหารสองมาตรฐานจานหนึ่งเผ็ดจานหนึ่งไม่เผ็ดแบบนี้ทุกวันอ่ะ มันไม่ไหวหรอกนะตอง มีอย่างที่ไหนกันลูกสะใภ้ที่แต่งงานเข้ามาใหม่ๆจะมาทำให้แม่ผัวลำบากใจแบบนี้มันใช้ได้หรอ
แม่คะ ถ้าแม่ชอบกินพริกชอบกินเผ็ดขนาดนี้เนี่ยแม่ก็กินไปคนเดียวสิคะ ตองไม่กินพริกค่ะ แล้วไม่ว่าตองจะอยู่ที่ไหนหรืออยู่กับใครเนี่ย ยังไงตองก็ไม่กินอยู่ดี พี่ทีม ถ้าแม่พี่เขาพูดขนาดเนี้ย พี่ไม่ต้องเขี่ยพริกออกให้ตองละ ตองว่าตองไม่กินแล้วค่ะ แต่ตองจะสั่งอาหารกินเอง
ตอง ตองใจเย็นก่อนสิ
ทีมแกก็รีบตามเมียแกไปสิ
นั่นน่ะสิทีมเดี๋ยวยายตองก็มาไล่พวกฉันสองคนออกจากบ้านหรอกรีบไปสิ
ได้ครับ ตอง ตอง พี่พูดตรงๆนะ ที่ตองพูดกับแม่พี่เมื่อกี้ พี่ว่ามันแรงเกินไปนะตอง แม่พี่เขาก็แก่แล้วอ่ะอาจจะหลงหลงลืมๆบ้าง เขาอาจจะผิดไปบ้างนะตอง แต่ตองก็ควรให้อภัยสิไม่ใช่ไปพูดจาแบบนั้นตองไปพูดแบบนั้นน่ะแม่เขาก็เสียหน้า การที่ตองทำแบบเนี้ย พี่ลำบากใจมากนะ
พี่จำที่ตองเคยเตือนพี่ได้ไหม ว่าถ้าเกิดแม่ผัวกับสะใภ้ทะเลาะกันเนี่ย คนที่จะลำบากใจที่สุดก็คือพี่ งั้นต้องแนะนำนะ พี่พาแม่กับป้าพี่กลับไปเถอะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องมานั่งอึดอัดใจกัน เอาจริงๆอะ ตองว่าแม่กับป้าพี่เขาตั้งใจแกล้งตองมากกว่า ก่อนแต่งงานอะเราเคยกินข้าวด้วยกันตั้งหลายครั้งแล้ว เขาไม่เคยใส่พริกลงไปในอาหารเลยสักครั้ง แต่นี่ตองแต่งงานมาแล้วเขากลับใส่พริกลงไปในอาหารทั้งที่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าตองไม่กินพริกอะ แบบนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะว่าเขาตั้งใจแกล้งตองอะ ถ้าเขาทำให้ตองอึดอัดใจได้ขนาดเนี้ย พี่คิดว่าตองจำเป็นต้องอดทนเหรอ ตองไม่ยอมให้ใครมาควบคุมชีวิตง่ายๆหรอกนะ ตองไม่ยอมอดทนอะไรทั้งนั้น
ตอง พี่ว่าตอนเนี้ยตองกำลังเข้าใจแม่พี่ผิดนะ ที่แม่เขาใส่พริกเยอะขนาดนั้นน่ะเพราะแม่เขารู้ไงว่าพี่ชอบกิน อีกอย่างอ่ะถ้าตองไม่ชอบเนี่ยมันเป็นแค่ปัญหาเรื่องอาหารเองนะ แม่เขาคงคิดว่า